Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำคลิป random เนอะพลังงานความรักนะคะ ในหัวข้อ อ่า เขาคนนั้นนะคะ เขา รู้สึก สำนึกผิดนะคะ รู้สึกเจ็บปวดเสียใจผิดหวัง บ้างไหมนะคะ กับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะ เป็นการ เป็นการสุ่มดวงนะคะ เป็นการสุ่มดวงเอานะ อาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ไม่คิดมากไม่ซีเรียสนะ มาดูกันว่า ความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นยังไงบ้างนะ เขาสำนึกบ้างหรือเปล่า เจ็บปวดเสียใจบ้างไหม อยากรู้ว่าจริงๆแล้วคนคนนี้ที่ผ่านมาเขาแบบ รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ขอดูก่อนว่าที่ผ่านมาคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง หนึ่งดาบนะคะ สามเหรียญ สี่ดาบ เด็กถือถ้วย Temperance นะคะ The Moon สองไม้เท้านะคะ Knight ถือดาบ หนึ่งถ้วย Queen ถือไม้เท้า ใต้สำรับเป็นสามถ้วยนะคะ คนคนนี้ที่ผ่านมานะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณจริงๆอ่ะ เขามีความรักให้คุณนะคะ แต่เพียงแค่ว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะมีในเรื่องราวบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง บุคคลที่สามเนี่ยนะคะ เป็นไปได้ทั้ง เพื่อน ครอบครัว มือที่สาม หรือบุคคลอื่นๆที่เข้ามาเป็นตัวแปรหรือมีอิทธิพลทำให้คุณกับเขาอาจจะต้องนิ่งกันไป ตัดความสัมพันธ์กันไป ห่างหายกันไป หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ คนคนนี้ยังรู้สึกว่ายังเลือกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้ คุณกับเขาอาจจะมีระยะทางที่ห่างกันด้วย นะคะ หรืออาจจะตัวใกล้แต่ใจไกลอะ ยังไม่เลือก ยังไม่ตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาอะรู้สึกดีกับคุณ รู้สึกรักคุณ แต่เพียงแค่คนคนนี้ยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้ในเรื่องของความรู้สึกในการกระทำคำพูด นะคะ เหมือนกับว่าเขาคิดอยู่นั่นแหละ ตัดสินใจอยู่นั่นแหละ จะเอายังไงก็ไม่เอา จริงๆแล้วคนคนนี้ เขาอยากที่จะจริงจังนั่นแหละค่ะ แต่มันก็ยังจริงจังไม่ได้ เพราะ คนคนนี้อาจจะ ยังไม่มีความพร้อม ที่จะให้ความชัดเจน นะคะ มีไพ่เดอะมูนขยายไพ่ควีนถือไม้เท้า จริงๆเขาค่อนข้างที่จะ ชื่นชมในตัวคุณนะนะคะ มีความรู้สึกรัก รู้สึกชอบ รู้สึกชอบเสน่ห์ในความเป็นคุณ ชอบในความเป็นตัวคุณน่ะค่ะ นะคะ อยากที่จะเริ่มต้นความรัก อยากจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ จากการเป็นกัลยาณมิตรไปเป็น ไปเป็น อ่า แฟน แฟนไปเป็นคนรัก คนรักไปเป็นครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย แต่แน่นอนถามว่าความรู้สึกเขารู้สึก รู้สึกดี รู้สึกรัก รู้สึกชอบ แต่ให้ความชัดเจนไม่ได้ บางคนก็อยู่ในสถานะที่แบบเป็นเพื่อนกันอยู่นั่นแหละ มากกว่าเพื่อน แต่ก็ไม่ใช่แฟนนะคะ พอไปเป็นแฟนก็เป็นแฟนที่ดูเหมือนกับไม่ได้เปิดเผยสักเท่าไร หรือมันดูคลุมเครือจะเอายังไงก็ไม่เอา เหมือนกับเหยียบเรือสองแคมอะค่ะ ยังไม่มีความแน่นอน ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ บางคนก็อยู่ไกลกันรอเวลา รอความชัดเจน รอมานานแสนนานนะคะ แต่คนคนนี้ก็ยังไม่ยอมตัดสินใจเอาแน่เอานอนไม่ได้สักที ก็ยังคงเป็น The Moon อยู่แบบนั้นนะคะ แต่ถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณแน่นอนว่าเขารักนั่นแหละค่ะ แต่ความรักครั้งนี้มันก็ยังเป็นความรักที่แบบเป็น Temperance เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงมามาหายหายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ประมาณนี้ เขาอยู่กับคุณคือเขาก็มีความสุขนะ เขามองว่าคุณเป็นเหมือนกับเป็นได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนรัก เป็นแฟน อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุขอะ แต่เพียงแค่ว่าความสัมพันธ์เนี้ย ตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนตัวคุณเองคุณก็เริ่มมีกำแพง เริ่มนิ่ง เริ่มแบบไม่ค่อยไว้ใจเขาแล้วอะค่ะ เพราะคุณน่าจะรอเขามานานเนิ่นนานแล้วอะนะ เขาก็ยังไม่เคลียร์ตัวเองสักที ยังไม่เคลียร์สักทีว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้กันแน่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกผิดบ้างหรือเปล่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะคะ สำนึกบ้างไหม เจ็บปวดบ้างหรือเปล่าเนาะ มาดูกันแปดดาบนะคะ <coughs> Magician นะคะ Strength นะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สิบดาบ เจ็บแน่นอนนะคะ เจ็บไม่รู้ลืมอะค่ะ ห้าไม้เท้า The World นะคะ เด็กถือดาบ หกเหรียญ หนึ่งเหรียญนะคะ หกดาบนะคะ สามเหรียญนะ ถามว่าเขาสำนึกบ้างไหมนะคะ เจ็บปวดบ้างไหม เสียใจบ้างไหม ไม่เหลือค่ะ นะคะ สำนึกแน่นอนนะ แปดดาบ สิบดาบเนี่ย ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของภาวะอึดอัดใจ กดดัน เครียดนะคะ ทรมานใจ เหมือนตายทั้งเป็นนะคะ นะคะ คนคนนี้กำลังแบบมีปัญหากับตัวเองมากๆนะเวลาเนี้ย แต่ก็รู้ว่าที่ผ่านมาทำกับคุณไว้เยอะนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณทุกข์ทรมานใจ แต่เขาก็กลับคืนไปไม่ใช่น้อยนะคะ เป็นสิบเท่าเหมือนกันนะ เขาก็เหมือนตายทั้งเป็นเหมือนกันอ่ะ คุณทุกข์เท่าไหร่ เขาก็ทุกข์มากกว่า คุณเจ็บเท่าไหร่ คนคนนี้ก็เจ็บมากกว่านะคะ หาทางออกไม่ได้ ตอนนี้ชีวิตค่อนข้างที่จะสับสนนะคะ สับสนวุ่นวายไปหมดในชีวิตนะคะ มันเหมือนกับว่าอยากที่จะมีการวนเวียนนะคะ ไพ่เนี่ยอยากจะตัดสินใจ อยากจะวนเวียนกลับมาเริ่มต้น อยากที่จะกล้าที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ อยากจะมีการแบบแอบส่อง แอบมอง แอบดู The World ไพ่ใบนี้นะคะ มี มีความรู้สึกว่าคนคนนี้ยังคงพยายามหาหนทางที่จะกลับมานะ อยากที่จะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะรู้สึกว่าการที่เขาไม่มีคุณอะ เออ มันดูเหมือนขาดอะไรไปเนาะ ไพ่สามเหรียญใต้สำรับเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับหาทางออกไม่ได้ มันเหมือนกับชีวิตที่มันดูเหมือนไร้จุดหมายปลายทางอะค่ะ นะคะ ไม่มีคู่คิด ไม่มีคนที่คอยแบบเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นคนที่คอยแบบเป็นที่ปรึกษา คนที่คอยรับฟังอะไรประมาณเนี้ย ทั้งๆที่เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยมีคุณ <coughs> เป็นคนที่แบบคอยอยู่เคียงข้างตลอด ไม่ว่าเขาจะดีบ้างไม่ดีบ้าง ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างกันด้วยเรื่องเชื้อชาติศาสนาภาษาธรรม หรือแม้แต่กระทั่งแตกต่างกันในเรื่องของทัศนคติความคิดนะคะ อารมณ์ หรืออาจจะแตกต่างกันคนละขั้วเลยในหลายๆเรื่องอะนะคะ แต่ก็ยังคงที่จะอยากจะกลับมาพูดง่ายๆ แต่ก็ยังคงที่อยากจะมีคุณเคียงข้างนะคะ เนี่ยเหมือน Strength เห็นไหมคะ เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ คนคนนั้นเขารู้สึกแบบว่าเขาอุ่นใจ มีความอุ่นใจ มีความสบายใจ คุณเป็นคนที่เข้าใจเขา เป็นคนที่คอยแบบเยียวยาเขาได้ เป็นคนที่ มีความแบบ ใจเย็นกับเขาอยู่ตลอดเวลา โอบอ้อมอารีกับเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะ เขาอยากจะได้โอกาสที่ผ่านมาคนคนนี้หรือคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นผู้ให้ คอยให้ คอยช่วยเหลือ คอยดูแล คอย support ในทุกๆเรื่อง นะคะ คนคนนี้ยังคงมีจิตใจที่มั่นคงต่อคุณ ยังคงรู้สึกอยากได้รับโอกาสจากคุณ นะ ไพ่แถวล่างเห็นไหมคะ เป็นไพ่ของการที่เขาอยากจะ อยากจะเสี่ยงอีกครั้งอะ อยากจะตัดสินใจเสี่ยง อยากจะพูด อยากจะคุย ลองดูซิว่าคุณจะโอเคไหม จะให้โอกาสเขาหรือเปล่า อยากกลับมาคืนดีนะ ไพ่ Six of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการแบบเหมือนกับกลับมาคืนดี เพราะเขารู้สึกแบบมันอ้างว้างนะ การที่ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีคุณแบบนั่งเรือไปด้วย มันเหมือนกับมันยังไม่มีจุดหมาย ยังไม่มีปลายทางอะค่ะ นะคะ คนคนนี้เป็นได้ทั้งคน คนในประเทศหรือคนต่างประเทศก็ได้นะ หรือเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ เขาคอยเฝ้ามองคุณอยู่ตลอด และกำลังคิดหาหนทาง หาทางออกในความสัมพันธ์นี้ที่อยากจะกลับมานะนะคะ ทีนี้เราไปดูกันว่า แล้วเขาจะทำยังไง <coughs> นะคะ เจ็บปวดไหม สำนึกไหม เจ็บปวดแน่นอน สำนึกแน่นอนนะคะ สิบดาบเนี่ย แปดดาบเนาะ แล้วทีนี้มาดูว่า แล้วเขาจะเอายังไง นะคะ มีแนวโน้มที่เขาจะ กลับมา take action อะไรไหมในความสัมพันธ์นี้นะคะ Strength นะคะเนี่ยคุณกับเขาน่าจะบางคนน่าจะมีความแตกต่างกัน Chariot ไกลกันด้วยบางคนเนาะ บางคนแตกต่างกันไม่พอไกลกันอีก นะคะ ห้าดาบ High Priestess Death อื้อหือ Shadow Side นะคะเนี่ย เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันตามหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลานะ คนคนนี้ เป็นอะไรที่จำไม่รู้ลืมอะค่ะนะคะ แปดไม้เท้า หนึ่งถ้วย เขายังจำฝังใจอยู่เลยอะมันเหมือนกับเขา เขาไม่ โอ้โห ตายแล้ว คุณเตรียมตัวได้เลย นะ ไพ่ใต้สำรับเป็น The World คุณตัว คุณเตรียมตัวรับคนคนนี้ได้เลยค่ะ มีแนวโน้มมากๆที่เขาจะกลับมาขอโอกาสมาขอโทษกลับมาในความสัมพันธ์เขาจะพยายาม ตื่นรู้ เจ็บปวด สำนึก นะคะ เสียใจ กับการกระทำแน่นอน ไพ่ ไพ่พระนะคะ พระสังฆราชเนี่ยเป็นไพ่ของการที่เขาตื่นรู้สำนึกอยากจะติดต่ออยากจะสานสัมพันธ์แล้ว นะคะ ได้รับบทเรียนอย่างแสนสาหัสอะพูดง่ายๆ เลิกไปแล้วแต่เผอิญว่ามีหนึ่งถ้วยมาขยายไม่จบนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่คือการที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นความรักสานสัมพันธ์กันอีกครั้งตามมาด้วยสองถ้วย ขยายไพ่ Shadow Side นะคะ ในทุกๆที่ ในทุกๆแห่งหน ในทุกๆเวลาที่คนคนนี้สมองเขาไม่เคยลืมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเลยนะคะ คุณยังคงไปตามหลอกหลอนอยู่ในหัวเขาอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการกลับมาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมาเริ่มต้นความรัก คุณจะได้วนเวียนกลับมาเจอกันอีก The World เป็นไพ่ของการ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วที่แบบมันจะสม มันกำลังจะสมบูรณ์แบบแล้วอะไรที่คุณรอมาเนิ่นนานนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมารักกัน กลับมาเจอกัน กลับมามีความสุขร่วมกัน คนคนนี้ไม่เคย ไม่เคยละสายตาจากคุณเลยนะคะ ที่สำคัญบางคนแอบเก็บรูปแอบเก็บอะไรไว้ด้วยเหอะนะ แอบดูคุณทางสื่อโซเชียล ทางโทรศัพท์ ดูทางรูปถ่ายอะไรอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน สอดส่องอยู่ตลอดเวลานะคะ ทั้ง Hermit ทั้ง The World เนี่ยเป็นไพ่ของคนแอบมองทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ คนคนนี้ยังคง ยังคงรัก แล้วก็เดี๋ยวเขาจะพยายามกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะเขารู้สึกว่า อยู่ไม่ได้อะ เขารู้สึกการที่ การที่ไม่มีคุณ การที่คุณกับเขาจบกันไป เลิกกันไปแล้ว มันทำให้เขาเครียดนะคะ คนคนนี้บอกเลยว่าสำนึก ไม่รู้จะสำนึกยังไงอะ แล้วก็เครียดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะช้าหน่อยนะ Hermit เนี่ย เป็นอะไรที่ take action ช้า แต่กลับมาค่ะนะคะ พลังงาน random วันนี้นะ คนคนนี้เดี๋ยวเขาจะกลับ แต่จะช้านิดนึง เพราะเขายังมีความรักให้กับคุณ อย่างแรกอาจจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกลับมาก่อน แต่แน่นอนว่าเขาสำนึก สำนึกผิดมากๆนะคะ ตื่นรู้นะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้นะ เขาจะมีการติดต่อกลับมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณ กลับมารักกับคุณแน่นอนนะคะ เดี๋ยวก๊อฟเอาไพ่ Oracle แป๊บนึงนะ ลืมหยิบมาดูกันนะคะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรเนาะ To love จะหนีกันไม่พ้นนะคะเนี่ย เป็นรักแท้กันอะ Getting to know each other นะคะ Retreat นะ Reconciliation กลับมาแน่นอนนะคะ คนคนนี้นะ เดี๋ยวคนคนนี้จะตื่นรู้แบบชนิดที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ได้ด้วยนะคะ เพราะคุณกับเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นรักแท้กันนะนะคะ เขาจะกลับมาในเวลาที่แบบในเวที่เหมาะสมมาพูดง่ายๆนะคะ จะหนีกันไม่พ้น คนคนนี้ต้องได้รับบทเรียนบางสิ่งบางอย่าง ต้องได้ตื่นรู้ในบางสิ่งบางอย่างแบบอย่างแสนสาหัสก่อนนะคะ ถึงจะตื่นรู้ได้นะคะ ว่าการที่เขาเคยทำกับคุณไว้ การที่เขาทำให้คนคนหนึ่งที่รักเขามากๆเนี่ย ต้องเจ็บปวดผิดหวังเสียใจเนี่ย <coughs> มันเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาจะสำนึกได้มากๆ อีกสำรับหนึ่งนะคะ Ask your angels นะคะ อืม นี่ไง Recovery เต็มตัวนะคะ Peaceful Restoration ไม่ต้องรีบร้อนนะ ใจเย็นๆนะคะ No need to worry นะ หาความสุขสงบอยู่กับตัวเองไปก่อนเลยค่ะช่วงนี้ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ถึงเวลาเดี๋ยวคนคนนี้กลับมาแน่นะ ไพ่กลับมานะคะ Recovery Reconciliation เนี่ย เป็นการกลับมานะคะ ไพ่บอกไม่ต้องกังวล สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกไม่ต้องกังวลเนี่ย เดี๋ยวเขาก็มาติดต่อ เดี๋ยวเขาก็มาพูดคุยสานสัมพันธ์กับคุณหนีกันไม่พ้นนะคะ นะคะ ไม่ต้องแบบไปคิดอะไรมากนะ ช่วงเวลานี้นะคะ ทำตัวเองให้มีความสุข อยู่กับตัวเองนะคะ ทำเพื่อตัวเองให้มากๆ รักตัวเองมากๆ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณยังไงคุณก็ไม่แคล้วกัน ถ้าเขาเป็น True Love ของคุณยังไงเขาก็ต้องกลับมา เพราะฉะนั้นนะคะ อยู่แบบสวยๆหล่อๆ ใช้ชีวิตให้แบบโลดแล่นนะ อยากทำอะไรทำ อยากไปไหนไป อยากจะแต่งตัวอะไรก็ทำอะไรเงี้ย ทำเพื่อตัวเองอะค่ะ พูดง่ายๆนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องทำอะไรเพื่อตัวเองแล้ว ถ้าคนคนนี้เขารักคุณจริงยังไง เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาทำเพื่อคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู inner message กันเนาะ ความรู้สึกเขานะ ทุกครั้งที่ฉันขอพร ฉันขอให้คุณคือคู่แท้ของฉัน อืม จ้ะ ที่เงียบเพราะฉันยังหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะคะ ฉันยังเข็ดและกลัวกับความรักที่ไม่สมหวังขอเวลาคิดทบทวนนะคะ ให้เวลาเขาคิดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังหลอกหลอนอยู่อะค่ะนะคะ ไม่รู้แหละใครทำใครอะ โปรดฟังฉันอธิบายก่อน ฉันมีความจำเป็นมีเหตุผลบางอย่าง เราควรให้เวลาซึ่งกันและกันให้มากกว่านี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะจบแต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนไปจากคุณ ครอบครัวฉันเพื่อนฉันคนรอบข้างฉันมีอิทธิพลต่อความรักเนี่ยนะคะ เพราะตอนแรกที่เปิดมาก็น่าจะใช่ เพราะว่าเป็นไพ่สามถ้วยมาเลยนะคะ บุคคลที่สาม ไม่ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไรเราต่างพยายามทำดีที่สุดแล้ว และ ไม่ว่าฉันจะเจอใครมากมายไม่มีใครดีเท่ากับคุณนะคะ และนี่ก็คือเป็นความรู้สึกของเขานะ นะคะ คนคนนั้นสำนึกค่ะ สำนึกมาก แล้วก็เตรียมตัวได้เลย เตรียมตัวกัน เตรียมตัว อ่า ที่จะได้ กลับมาพูดคุย กลับมาในความสัมพันธ์ แต่คุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ เพราะแต่ละคนเจอเรื่องราวที่แตกต่างกันไป บางคนเจอยังแสนสาหัสอะ บางคนเจอชนิดที่ว่า แทบจะให้อภัยกันไม่ได้นะ แต่สิ่งสำคัญน่ะคือให้อภัยกันไปเถอะค่ะ แต่ส่วนคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่นั้นน่ะ เป็นสิทธิ์ของคุณเลย นะคะ แต่การ การให้อภัยคือหลักเมตตาอย่างหนึ่ง นะ ให้ปล่อยวาง ให้อภัยปลง ถ้าคุณจะไม่ไปต่อก็แค่ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเอง ไปเริ่มต้นใหม่โดยที่ไม่ต้องมีอะไรค้างคาซึ่งกันและกัน นะคะ ก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าคุณจะรอเขารอได้ไหมก็รอได้ แต่คุณต้องรออย่างมีสติ รออย่างการที่คุณจะต้องรักตัวเองให้มากพอ ไม่ใช่รออย่างแบบ ไม่ ไม่ลืมหูลืมตา รักไม่ลืมหูลืมตาไม่เอานะคะ ต้องรักตัวเองก่อนอันดับแรก ก่อนที่คุณจะไปรักคนอื่นเนี่ย คุณต้องรักตัวเองให้เป็นด้วย นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางเดินไหนก็แล้วแต่ ก็ขอให้เป็นเส้นทางเดินที่คุณเดินไปแล้วคุณมีความสุข นะคะ ตลอดเส้นทางเดินจนถึงบั้นปลายชีวิตของคุณ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะ แอดไลน์ lida underscore tarot ไปได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้กอบด้วยนะ สวัสดีค่ะ